แบบประกันตัวนี้นะครับเป็นแบบประกันที่ ถูกที่สุดในตระกูลตลอดชีพนะครับ ก็คือ Smart Choice เก้าสิบห้าทับสิบห้า ซึ่งเป็นแผนที่ดีมากเรามาดู ฟีเจอร์กันเลยนะครับ ก็คุณลักษณะพิเศษนะครับจุดเด่นของตัวนี้นะครับ เพื่อให้การทำประกันเนี่ย นะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และความต้องการของ คุณลูกค้าเนี่ย ผมมั่นใจว่าโครงการ Smart Choice เก้าสิบห้าทับสิบห้า จะเป็นโครงการที่เหมาะสมที่สุดนะครับ เพราะโครงการนี้เนี่ยสามารถให้หลักประกันแก่คนที่คุณรักในจำนวนที่สูงถึงหนึ่งล้านบาท จำนวนสูงถึงหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียว นะครับผมดูประกาศ เนี่ย หนึ่งล้านบาท โดยการชำระเบี้ยประกันเพียง สองหมื่น หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท เอามีเครื่องคิดเลขลองกดดูนะครับ สองหกเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับคนอายุสามสิบปี สองหก เจ็ดเจ็ดศูนย์ หารด้วยสิบสองฮะ ตกเดือนหนึ่ง สองพันสองร้อยสามสิบ บาทครับ สองพันสองร้อยสามสิบ บาท เบี้ยเดือนหนึ่ง สองพันสองร้อยสามสิบ บาท หารด้วยสามสิบฮะ วันหนึ่งเจ็ดสิบสี่บาทนะครับ วันละเจ็ดสิบสี่บาท แต่คุ้มครองหนึ่งล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่คุณลูกค้า สามารถจ่ายได้โดยไม่เป็นภาระนะครับวงเงินหนึ่งล้านบาท เบี้ยประกันปีละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท โดยถัวเฉลี่ยเดือนละ สองพันสองร้อยสามสิบ บาท วันละ เจ็ดสิบสี่ บาทแต่คุ้มครองวันละหนึ่งล้านบาทเลยครับ คุ้มครองวันละหนึ่งล้านบาทตั้งแต่เริ่มต้นที่บริษัทรับตั้งแต่ศูนย์ปีเลยตั้งแต่เริ่มต้นทำเลย เพราะนั้นเนี่ยนะ จ่ายเพียง สองพันสองร้อยสามสิบ บาทคุ้มครองหนึ่งล้านบาท นะครับ สิบห้าปีฮะ เราส่งเบี้ยแค่สิบห้าปีเท่านั้นนะ อันนี้ฟีเจอร์นะ มาดูข้อได้เปรียบกันนะครับ เบี้ยประกันถูกมากเมื่อเทียบกับ โครงการแบบอื่นๆที่เป็นแบบเหมือนกันเนี่ยครับ การที่คุณลูกค้าจะสร้างหลักประกันให้กับครอบครัว หรือคนที่คุณรักเนี่ยเป็นจำนวนถึงหนึ่งล้านบาทเนี่ย นะ คุณลูกค้าต้องชำระเบี้ยประกันมากกว่านี้แน่นอนนะครับหลายเท่าเลย หรือถ้าคุณลูกค้าจะชำระเบี้ยโครงการรูปแบบอื่นได้เนี่ย ประกันที่ได้รับจะน้อยกว่านี้นะครับ ในแบบเดียวกันนะ น้อยกว่านี้หลายเท่าเลย ซึ่งนั่นก็ไม่ นะไม่น่าจะตรงกับวัตถุประสงค์ของลูกคุณลูกค้าใช่ไหมครับคือ เพราะเราต้องการทำไว้เพื่อใคร ถูกต้องไหมฮะ อันนี้คือข้อได้เปรียบ ของโครงการนี้คือเบี้ยถูก นะ ความคุ้มครองสูง นะ แล้วมาดูผลประโยชน์กันนะครับผลประโยชน์ ผลประโยชน์เนี่ย ทำผมมั่นใจว่าโครงการ Smart Choice เก้าสิบห้าทับสิบห้า นี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่ดีและเหมาะสมที่สุดสำหรับคุณลูกค้า ก็เพราะว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งคุณลูกค้าถึงอายุ เก้าสิบห้า ปีเนี่ย โครงการนี้จะให้หลักประกันสูงถึง หนึ่งล้านบาท เพื่อช่วยให้รักษาไว้ซึ่งความสุข ของคนที่คุณลูกค้ารัก หากมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โดยที่คุณลูกค้าชำระเบี้ยเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น ชำระเพียง สิบห้า ครั้ง หลังจากนั้นคุณลูกค้าก็หยุดชำระเบี้ย คือชำระครบแล้ว โครงการนี้ก็จะแปรสภาพเป็นพินัยกรรมเงินสดทันที จากปีที่ สิบห้า ไปจนถึงปีที่ เก้าสิบห้า สำหรับ ตัวคุณลูกค้าและเองและ คนที่คุณลูกค้ารัก นะครับ ในจำนวน มรดก หนึ่งล้านบาท นะครับอันนี้คือตัว benefit คือผลประโยชน์ นะ ตัวผลประโยชน์ คุณเราต้องตระหนักอย่างแท้จริงนะครับว่าคุณลูกค้าเนี่ยผมเชื่อว่าทุกวันนี้เนี่ย ที่คุณลูกค้าทำงานหนัก และมีความรับผิดชอบเป็นอย่างดีเนี่ย ที่จะทำให้ทุกทุกคน ที่คุณลูกค้ารัก ให้มีความสุข แต่ก็จะมีความหมายอะไรล่ะครับ ถ้าความสุขทั้งหลายที่คุณมอบให้เขาในวันนี้เนี่ย จะกลายเป็นภาระและทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความทุกข์ในวันข้างหน้า เหมือนกับอีกหลายๆครอบครัวที่คุณลูกค้าพบ ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าคุณลูกค้าไม่ต้องการให้เป็นเช่นนั้นถูกต้องไหมครับ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ หรือ สามีหรือภรรยาของคุณลูกค้ามั่นใจว่า พวกเขาจะยังคงมีความสุขในชีวิตอย่างแน่นอน เพื่อให้ลูกของคุณลูกค้ามั่นใจว่าพ่อหรือแม่ของเขาจะมอบอนาคตที่ดีให้กับเขาอย่างแน่นอน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ คุณลูกค้า โครงการนี้เป็นโครงการ ที่สำคัญมากๆ อยากให้คุณลูกค้าเนี่ยตัดสินใจและเริ่มโครงการนี้ด้วยเบี้ยเพียง สองพัน กว่าบาทต่อเดือน แต่คุ้มครอง หนึ่งล้าน วันหนึ่งไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งในวันหนึ่งๆเนี่ยเราใช้จ่ายไอ้อื่นไปมากมายนะครับ เรากินเราเที่ยวเราเล่นเราไปนะเบียร์กระป๋องหนึ่งบุหรี่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมากมายนะ แต่นี้ เป็นการสร้าง หลักประกันที่มั่นคง เป็นการสร้างกองมรดก ไว้ให้กับคนที่เรารัก แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเราอายุยืน หนึ่งล้านบาทนี้ก็เป็นของเรา โดยที่เราชำระเพียง สิบห้า ปี เท่านั้นนะครับ โครงการนี้ อยากให้คุณลูกค้าทำไว้นะครับ